เจาะลึกเจ้าพ่อชอสมคบรัฐมนตรีฮั้วประมูลข้ามพรรคแม้ว่าทางด้านของบิ๊กตู่จะประกาศปราบปรามทุจริตให้เป็นวาระแห่งชาติก็ยังมีข่าวลือกระหึ่มออกมาให้เหยี่ยวข่าววงในได้ยินเรื่องลับๆของบางกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรว่างบประมาณที่แจกจ่ายในทุกโครงการจะมีการจัดวางหักหัวคิว 10% น่าสนใจเข้าไปใหญ่เจ้ากระทรวงไม่รู้ไม่เห็นอะไรแต่ตัดออกไปก่อน 4% มือฮั้วไม่น้อยหน้าจัดไปอีก 3% ส่วนที่เหลืออีก 3% ก็เป็นค่าเบี้ยใบ้รายทางสำหรับข้าราชการประจำแต่เรื่องพวกนี้ไม่ค่อยมีใครได้ยินกระแสข่าวไม่ใหญ่โตเพราะแต่ละโครงการจัดสรรงบลงไปไม่สูงนักแค่หลักร้อยล้านพันล้านบางโครงการหลัก10 ล้านก็ยังมีจึงดูน้อยนิดไม่สำคัญเมื่อไปเปรียบเทียบกับโครงการของกระทรวงอื่นๆแต่หากว่าลองมาคิดดูกระทรวงนี้ปล่อยโครงการยิบย่อยเยอะแยะมากมายรวมๆกันแล้วหลายหมื่นล้านบาทหัก 10% ทุกโครงการก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาลไม่ใช่ย่อยเลยทีเดียวที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่เห็นทีจะเป็นอิทธิฤทธิ์นักการเมืองในวงจรอุบาทที่สามารถทำงานข้ามพรรคข้ามกระทรวงกันได้ โดยเฉพาะมือฮั้วคนสำคัญเป็นนักการเมืองเก๋าเกมที่คนในยุทธจักรต่างรู้จักกันดีในชื่อย่อว่าชออยู่ในระดับที่ทุกคนต่างเรียกขานกันว่าเจ้าพ่อเคยตกเป็นเป้าที่คสช.ต้องติดตามและเฝ้าระวังแต่วันนี้เรียกได้ว่าสยายปีกอย่างยิ่งใหญ่ในสายการเมืองเหยี่ยวข่าววงในเริ่มจะเป็นห่วงจึงอยากจะฝากไปถึงบิ๊กตู่อย่ามัวแต่ไปดูเฉพาะโครงการใหญ่ๆอย่างรถไฟฟ้าหรือรถไฟทางคู่ที่มีมูลค่าเป็นแสนล้านเท่านั้นลองหันกลับมาสอดส่องโครงการเล็กๆแต่เม็ดเงินสะพัดเคลื่อนไหวสะดวกกินง่ายถ่ายคล่องพาจะเน่าเหม็นกันไปทั้งระบบและอาจจะส่งผลกระทบบั่นทอนความเป็นนายกมือสะอาดเหยี่ยวข่าววงในรายงานบิ๊กนอเขาคือใครบัญชาการเองภูมิใจไทยสู้เลือกตั้งในเวลานี้พรรคภูมิใจไทยต้องถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่ทุกคนต่างเกรงขามเพราะทุกครั้งที่มีการขยับตัวใครเข้ามาขวางทางเป็นแหลกลานทั้งสิ้นซึ่งก็น่าจะมาจากได้เห็นบทเรียนการเอาจริงเอาจังในการทำงานของกระทรวงคมนาคมที่มีรูปแบบการจัดการบริหารงานเรียกได้ว่าไม่เหมือนใคร ในธรรมเนียมปฏิบัติของพรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านมาที่เมื่อมอบอำนาจให้รัฐมนตรีช่วยแล้วจะมอบเด็ดขาดแต่ครั้งนี้มอบหมายงานให้รัฐมนตรีช่วยแล้วแต่จะไม่ให้อำนาจใดๆเรื่องการโยกย้ายระดับสูงของทุกกรมทุกสำนักก็เป็นเรื่องที่เจ้ากระทรวงจะเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงเรื่องเกี่ยวเนื่องกับงบประมาณไม่ว่าจะอยู่ในการดูแลของรัฐมนตรีช่วยคนไหนก็จะต้องขึ้นตรงภายใต้อำนาจเจ้ากระทรวงในวันนี้ภูมิใจไทยเรียกได้ว่าพร้อมเต็มที่ไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งสนามไหนเพราะหากว่าลองกลับไปดูจากผลการเลือกตั้งอบจ.ปี 63 ที่ผ่านมาเฉพาะภาคอีสานจะเห็นได้ชัดว่าภูมิใจไทยชนะแบบกวาดเรียบแถมมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของคะแนนนิยมที่สูงขึ้นกว่าตอนเลือกตั้งสสปี 62 อย่างมากถึง 1,090,000 เสียงซึ่งว่ากันตามตรงเจ้าถิ่นเก่าอย่างเพื่อไทยก็คงจะมีหนาวกันบ้างงานนี้ล่าสุดพรรคภูมิใจไทยได้ประชุมตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งสสครั้งแรกเพื่อเตรียมรับการเลือกตั้งเป็นการตอกย้ำความมั่นใจที่อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเคยพูดเอาไว้เมื่อวันที่ 8 มิถุนายนปี 64 ว่าพรรคภูมิใจไทยมีความพร้อมทุกวันหากมีการเลือกตั้งใหม่แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นเหยี่ยวข่าววงในได้เห็นบิ๊กนอมาบัญชาการประชุมครั้งนี้ด้วยตัวเองจะน่าสงสัยก็แต่อีกนอซึ่งมีตำแหน่งระดับสูงในพรรคแต่กลับต้องนั่งหน้าจ๋อยอยู่ข้างล่างเวทีซึ่งสัญญาณแบบนี้ก็เรียกได้ว่ามีความชัดเจนพรรคนี้เดินหน้าได้ด้วยอิทธิฤทธิ์ของบิ๊กนอเหยี่ยวข่าววงใน รายงาน